สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวดีๆ จะมาฝากคอเกม PlayStation ทุกท่าน โดยทาง Sony ได้ออกมาเปิดเผยวันเวลาและราคาของเจ้า PS5 ในคืนที่ผ่านมากันแล้วค่ะ โดยเจ้าตัว PlayStation 5 หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า PS5 ทาง Sony นะคะ ได้ประกาศออกมาว่าจะวางขายในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ ในกลุ่มประเทศแรกได้แก่อเมริกา ญี่ปุ่น แคนาดา เม็กซิโก ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ส่วนประเทศอื่นๆทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยนั้น อาจจะวางขายในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งราคาก็มีดังนี้ค่ะ PlayStation 5 Digital Edition ถูกเปิดมาในราคา 399.99 เหรียญ หรือตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 12,409 บาท โดยสามารถเล่นได้แค่เกมดิจิตอลเท่านั้น ซึ่งอาจจะหาซื้อจาก App Store กันได้เลยค่ะ และตัวต่อไป PlayStation 5 Standard ถูกเปิดมาในราคา 499.99 เหรียญ หรือตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 15,569 บาท ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะสามารถใส่แผ่นได้ค่ะ และทาง Sony นะคะ ก็ยังได้เปิดตัว trailer เกมใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น Resident Evil Village Marvel Spider-Man Final Fantasy 16 คอเกมทั้งหลายนะคะ ก็เตรียมตัวหยอดกระปุกกันไว้ได้เลยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะก็ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากมีข่าวสารใหม่ๆ ทางเราจะมาอัปเดตกันให้ได้ฟังกันเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ